ใจกันลงตามตาม
อืมเอ้า
เอ้า ขอตกติระบาด
ยังบาดนี่พี่น้อง
กำลังเข้าเรื่องกันนี่
เออ
อ่าก็เลยน่ะสิพากันลงไป บืนนี่เนาะพี่น้องเอ้ยก็ว่าเปอร์เซ็นต์ที่เจอนี่ก็สูงอยู่อ่าเพราะว่าเราก็ได้เบอร์ได้หยังพ่อเพิ่นมาเรียบร้อยแล้วนะอืม
อื ม อยู่เบาะแสมาน่ะอยู่ไสเกาะทางประตูนทางบ่เตียง
บ้านคำไฮเมืองคงสิโดนแขวงสาละวัน
เอ้าว่าชัดเลยพี่น้องเนาะ
มันมันสะเทือนบ่
บ้านเจ้าบ่
สะเทือน
มันจะเทือนเจ้าบ่
มันมันมันต่ำจึกบ่แขวงสาละวันนี่
ใจเต้นเต้นตุบตุบอยู่กี่เนาะเมืองคง
อ๋อ
เมืองเมืองโคงเซโดน
โอ้ย
แม่น โอ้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 ยังนะ
โอ้ยฉันไม่น้อยนี่ใช่
นี่นี่ใช่กับว่าพวกกันติ
ก็บัดนี้พี่น้องตัดภาพมาบัดนี้ แต่อยู่ตั้มตั้มตั้มเสียงตอกสังกะสีเนาะทางสางลี่เพิ่นพี่น้องเอ้ยกระต๊อบน้องสมโอเริ่มแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเริ่มมีหลังคงหลังคาสังกะสีมาแล้วบัดนี้เนาะอ่าบาบุญกับพร้อมเตียงหรือว่าแคเนาะเพื่อมาอ่าวางตั้งบนอยู่บนเช้าบนกินข้าวกินน้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะของน้องสมโอเพิ่นแต่ว่าทีมงานเฮามาส่งมาเช้ามาเยี่ยมมายามกับพอได้พักที่พักอาศัยน้ำแน่เนาะพี่น้องเนาะโดยเอ้าพี่น้องเอ้ยก่อนอื่นก็ต้องกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนกันเบิดสุขูสู่คนเด้อพี่น้องเด้อพบพอพบเจอกันอีกแล้วกับช่องบ่าวบุญสาละวันเนาะตอนแดดแย่ตาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่า เอฟ ซี ว่าโอ้บุญคนโตใหญ่แต่ตาน้อยว่าซั่นบ่แม่นเด้อพี่น้องเอ้ยตาใหญ่อยู่เนาะแต่ว่าเปิดคลิปมาจังได๋ก็แสงนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะแย่ตาอยู่เนาะก็เลยตาฮิบตาฮีแน่ขอโทษขออภัยพี่น้องกันหลายเนาะอ่ามาก็พอดีเจอทางอ่าบ่าวเตียงทองพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้มาอ่ามอบสังกะสงกะสีเนาะเพื่อเฮ็ดอ่ามุงหลังคาให้น้องสมโอเพิ่นพี่น้องเอ้ยพอดีได้ซะเนาะทางประธานป้องทางมาเมฆเพิ่นพี่น้องเอ้ยมีคนโจมซอยระบาดนี้เนาะเอาอ่าเป็นแค่เตี้ยนก็เป็นของ เอฟ ซี จากฝั่งไทยเนาะพี่น้องเอ้ยให้มาบุญนี่มาเป็นสะพานบุญให้เนาะโอ้ต้องขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเพิ่นก็ว่าเนาะให้มอบอ่าตั้งอยู่สถานที่ดินดอนตอนหญ้าของน้องสมโอน้องหลอดเพิ่นเพื่อทีมงานเฮาเข้ามามาเยี่ยมมายามเพราะได้อ่าพักเซาเนาะดีกว่าไปนั่งรี่อยู่ <laughs> อ่าหลังห้องน้ำพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็ต้องรีหลังห้องน้ำคือเก่าเนาะพี่น้องเพราะว่ามันเอ่อบ่มีบอนกำบังแดดหั้นนะพี่น้องเอ้ยอ่ะก็ยังว่ากันพี่น้องเอ้ยจังไดก็ต้องขอขอบคุณคุณในหลายๆเด้อพี่เด้อเนาะขอให้พี่จงอยู่ดีมีแฮงความสุขความสุขความเจริญเนาะพี่น้องเอ้ยไปไปครับไปชมกันพี่น้องเนาะอ่า อ่าโถ่ พากันนั่งสนเงา ตอดเงาอยู่ปอกปอกอยู่พี่น้องเอ้ย ทาง บาบุญเฮาเนาะ
เอา สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดี
โดย
มีแต่คนคุมตาดำพี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยโดย
ประธานเฮา โอ้
ดีได้ได้
ทางประธานใหญ่เฮาเอา
ใหญ่แฮงเดี๋ยวนี้น่ะ
อย่างนี้
ใหญ่แห้งดีเนาะ
พุ่งออกละ
สวดออกระบาดเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยโอ้ย
สบายดีเด้อพี่น้อง
จะว่าสิแข่งกันกับน้องบิลลี่อยู่จักนี่
หืมโว้ย
สิแข่งกันกับแม่น้องบิลลี่อยู่เนาะ
จักเอวอยู่ใช่จักยังกุลุยกุลุย ทั้งลูกทั้งพ่อทั้งแม่เลยบัดนี้กุ้มกลุ่มกลุ่มไป
โอ้ เด้อเด้อพี่เนาะทั้งบะหมี่เพิ่นพี่น้องเอ้ย
เต้นเต้นสิคือคือเนี่ยแต่น้องเมฆผู้เดียวเดี๋ยวนี้นะในทีมงานน่ะคือผู้เดียวนี่
สบายดี เนาะ สมว่าน้องน้อยอลีเนาะแบบ
บ่ล้นละ
แม่น
เพี้ยวนะพี่น้องเอ้ย
อ่ายังคืออยู่
บ่ล้น
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวก็ขึ้น
เออเดี๋ยวก็ขึ้น
หาเดียวขึ้นบ่
เดี๋ยวก็ขึ้นบ่ล้นดอก
ยังบ่โดนเนาะ
อืม
แล้วก็ป้องคือข่อยเลยที่
หากหากมีแนวโน้มได้
ฮะ
มีแนวโน้มสิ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 ขึ้นอยู่
เอาดีนะ
แม่น
พอน้องเพิ่นนี่ก็มันชวนกินหยังก็กิน
อืม
อืมบ่เลือก
พากินหยังก็กินได้เบิด
ได้เบิดบ่
กินได้เบิด
ได้เบิดทุกอย่าง
โอ
เว้นอ้ยากกันยุ่งเหรอ
อย่าร่างน้ำ
เยี่ยมอย่านั่งน้ำเนาะ
โอ
ดี้ได้บ่บุญนะ
เนาะ แม่นอยู่เนาะ
เออกินสบายน้องเพิ่นน่ะ
อืม
เนาะเลี้ยงง่ายเนาะ
ได้สบาย
มันได้ง่าย
เออง่ายๆบ่ได้
อืม โดยโดย
ช่วยเลยเฉพาะ
ซีเรียสนะ
นอนเพียนี่มักดิบนอนเพียดิบดิบนี่คมคม
มันก็สิตุ้ยพอฉะนั้นเนาะ <laughs> โดยโดยเอามื้อนี้มาอันนี้บ่ทางบ่เตียง
ที่สักกะซีมาให้
มอบ ซื้อสังสีให้น้องสมโอเพิ่นเนาะให้ทางสังลีเพิ่น
โดยโดยโดย อ่า
พี่น้องกำลังตอกต่ำๆอยู่
ต่ำอยู่พี่น้องไง้
โอ ดีมุกดีใจน้ำน้องเพิ่นหลายๆบาดนี้เนาะเมื่อกี้ก็ไปเยี่ยมไปเยี่ยมยามน้องเพิ่นอยู่เนาะมาเมื่อกี้นี่
บุกคนบ้านผมบ่
บุกคนบ้านเลย
เออแจ้งเพิ่นละบ่
เออเพิ่น แจ้งเพิ่นแล้วเนาะเพิ่นโอ้ก็ดีใจเนาะ
อืม
ว่าให้เอารูปโครงค่ายเพิ่นเบิ่งแล้วโอ้
โดย
แต่สิได้อยู่บน
อือ
จะได้มาอยู่แล้ววันนี้เนาะ
อยู่บนเช้าแหละอุ่นใจขึ้นอีก เติบนึงแล้วก็เนาะ
อืม
โดย
ก็เลยไปบอกเพิ่นไว้ก่อน
น้ำก็มีห้องน้ำก็มีเพื่อนมีอยู่แล้วก็โอเค
อ่า แม่น
ถ่ายรูปไว้อยู่บ่
นะ
โดย
ถ่ายรูปไว้หน่อยเด้อ
อืม
อ่า
เอาคือว่าได้ยินข่าวว่า สิเดินทางอีกบ่
เดินทางพุ่นแล้วที่เฮา อ่ามันบ่นำบ่บ่บุญ
บ่
มันแจ้งอยู่บ่
นั่งเอาก็ได้มา
นั่งเอาก็ได้เนาะ
เพิ่นแดดมีหยังมันถามอ่ะ
แดดเนาะ
ฮะ
หืม
เพิ่นแดดได้
มันแดดบ่
ยับไปสั่นเจ้ายับไป
บ่ ข่อยน่ะได้ได้บ่บุญข่อยมีกรุ๊ปยันบ่บุญนี่แหละเราจับ
แม่น เนาะ
บัวแต่ว่าข่อยกัน
กล้องอยู่นี่
น้ำ
นะนี่ไป
ที่
อ่าข่อยมีกรุ๊ปอยู่
เอาข่อย
เพื่อสิ
ข่อยนั่งอยู่นี่
นั่นหน้าเขาเออกองรู้ได้
เย็นจิจ้อยแล้วข่อย
คือวินหัววินหยังเนาะเห็นเนาะเป็นหยังก่อน
อืม นี่นะ
ตดใช่ไหม
ไว้อย่าว่ากว่านะต้นใส่ได้ว่า
เจ้าก็เปิดกล้องอยู่กะเว้า
เนาะ
เนาะ
ไปเลยบ่บุญกะ
นี่โอ้ย
เราตัดให้ดอก
ไปตัด
ต้นใส่ได้เพิ่นว่า
เอาเลยบ่
อืมรุ่นสายนี่หมู
อืม
อืม
ตัด
โดย
อ่าตัด
โอ้เจ้าก็ได้ เด็กต้นแต่ข่อย
อ่าพอดีทั้ง
ว่าเดินทางเนาะ
บ่เตียงกะนั่นแหละอ่าตามที่เฮาได้เกริ่นกันไว้ตั้งแต่รุ่นบุกบืนกันตะกี้พุ่นแหละ
โดย
โดย
เพราะว่าเฮาได้รับปากแล้วเนาะบ่เตียงก็เป็นอีก อ่าเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าอ่าได้ได้เว้าแล้วนะรักษาคำเว้านะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดย
เฮาได้รับปากเพิ่นแล้วว่าสิจังไดก็สิตามหา จนกว่าจะเจอพุ่นแหละ
อืม โดย
บัดนี้เฮาก็ มันจัดสรรเวลาอยู่เนาะช่วงแต่ก่อนน่ะมันก็คือฮู้แหละมันก็ยากแน่พี่น้องเอ้ยเฮาก็ประกาศในคลิปว่าเฮาพักไว้ก่อนเฮาบ่ได้ยกเลิก
โดยโดย โดย
ช่วงนั้นก็หน้าฝนพอดีเนาะ
ที่แม่น แม่นสิตามหาพ่อประตูนนั่นนะ
โดย
แต่วันนี้เฮาก็เลยอ่าแนวใดก็แนวแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยว่า อ่ามื้ออื่นนี่สิตัดสินใจกันลงตามตาม
อืม
เอ้า
ยังบาดนี่
ขอตกสิระบาด
กำลังเข้าเรื่องกันดิ
พี่น้องเอ้ย อ่า
อ่าก็เลยน่าสิ พากันลงไป มื้ออื่นนี่เนาะพี่น้องเอ้ยก็ว่าเปอร์เซ็นต์ที่เจอนี่ก็สูงอยู่
อื ม
อ่าเพราะว่าเฮาก็ได้เบอร์ได้หยังพ่อเพิ่นมาเรียบร้อยแล้วนะ อืม
อยู่เบาะแสมาน่ะอยู่ไสเกาะทางประตูนทางบ่เตียง
บ้านคำไห้ เมืองคงสิโดนแขวงสาละวัน
เอ้า ว่าชัดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
มันมันสะเทือนบ่
บ้านเจ้าบ่
สะเทือน
มันจะเตือนเจ้าบ่
มันมันมันต่ำจึกบ่แขวงสาละวันนี่
ใจเต้เต้นตุบตุบอยู่กี่เนาะเมืองคง
อ๋อ
เมืองเมืองโคงเซโดน
เซโดน
โอ
แม่น้
บ้านหาดทรายคำ
ย เนาะ
บ้านคำไห้
บ้านบ้านคำ
บ้านคำไห้
เว้ายาเดี๋ยวนี้บ้านใช้คำ
ไห้ หาด หาดใช้คำมันเสียอีก
เอ้าหาดทรายคำนี่แม่นบ้านพี่นางข่อยเด้
พี่น้องเอ้ย
โอ้เออแม่นเด้อเนาะ
ใช้สิเดินทางมื้อใดอั่นบ่เตียง
หาดใช้คำมันใกล้เขาปากเช
อืม
บ้านเขาไปเอารถหั่นบ่
อ่า
โอ
อื้ ม
สิเดินทางมื้อใดเกาะ
บืน
อื่นได้บ่
มื้อเลยนี่
มื่นได้เกินกันมาตั้งแต่ผู้
เลย เอ่อรอบที่แล้วพุ่นได้
หลายมื้อแล้วผู้เห็นบ่ในคลิปก็นั่งใช้
หลายมื้อแล้ว
เห็นอยู่
แว่นตาดำในคิว
อืม
แม่นๆเห็นอยู่พี่น้องเอ้ย
นั่นแหละ
ได้
เจ้า
อย่างแรกว่าสิไปมื้อนี้ได้นี่
เหรอ
ว่ามันจบภารกิจบ่มีงานบุญงานศีลอะไรก็มันสิว่าหอบเลยว่ะ อย่างแรกก็ได้ว่า
อืม
ซื้อสังกะสีมาให้น้องสมบูรณ์ก่อน มันสร้างบนร้อยใช่ เนาะ
ว่านั่นดีพี่น้องเอ้ย
มื้ออื่นบัดนี้
บ่บุญคือว่า จากเมื่อบ้านเด้บัดนี้เนาะ
ไปบ่
จังว่านี่แหละข้อยก็
บ้านเจ้าอยู่พุ่นบ่
คือว่ามันปุบปับแท้นี่เนาะ
อืม
ข้อยก็
เอาเจ้าสิชื่อเครื่องเครื่องผากของนั่นดีๆบ่
ก็สิ ไปบอกลูกบอกเมียก่อนนะถ้าสิลงเมือก่อนเนาะอยากเมืออยู่
อืม ปีหนึ่งมาเยี่ยม
แม่น
เพราะว่า
บ้านเทื่อหนึ่งก็ได้
แม่น
ส่วนหลายนี่ไปอยู่ลาวนำกันน่ะยิ่งยิ่งอันว่าบ่ค่อยไป
มีแต่ว่าอยู่ใกล้
แม่น
ย่าดอกบ่เป็นหยัง
ล่าสุดข้อยเมือก็ตอนเอื้อยข้อยเสียเนาะ
อืม
อื
อืม
ม
ประมาณฮอดบ่ประมาณประมาณห้าปีนี่แหละห้าปีนี่แหละ
อยู่เมืองหยังจะอยู่น่ะ
เมืองวาปี
เมืองหัวปี
เมืองว่าเมืองว่าว่าปีว่า
เมืองวาปี
เอาเมืองวาปี
โค้งไปทางนี้บ่
แม่นฮอดสามแยกนาปงน่ะ
อันเดียวใช่บ่
แม่นเลี้ยวซ้าย
อ๋อทางเดียวกันเลยซั่น
บ่
<laughs>
อ๋อ
ก็บ่ค่อย
ตามเพิ่นว่านะ
ค่อยถ่ายมันนั่นจ้ะ
อืม บ่ถ้าว่าเมืองคงนี่ซื้อไปอีกได้บ่เตียง
ฮะ
ฮอดฮอดสามแยกนาปงก่อนล่ะถ้าว่าอยู่เมืองคงน่ะซื้อไปอีกประมาณ อ่าสิบห้า สิบห้ากิโล
เพิ่นเพิ่นเพิ่นว่า เพิ่นว่า ตามที่ข้อมูล เอฟ ซี ก็บอกมาหลายอยู่ว่าจากเมืองคงไปประมาณสิบกิโลได้ไปหาบ้านคำไห้แต่บ่ฮู้ว่าไปทางใด
อืม
เออแต่ไปฮอดพุ่นเนี่ยจึงสิถามมื้ออีกเทื่อนึง
บ่บุญกับคนพื้นที่อยู่พี่น้องกับพื้นที่แต่
เจ้าจักบ่แหละบ้านคำไห้
บ่รู้จักแต่รู้จักแต่เมืองคง
ฮะ เพิ่น
แต่บ้านคำไห้บ่รู้จัก แต่
พื้นที่ยังน้อยเด้
จาก
คนที่ยังน้อยเด้ตั้งแต่
จาก แยกหันไปนั่นประมาณจักรักไปบ้านเจ้าน่ะ
จากแยกเอ่อแม่ปงนะบ่
แม่นี่ครับผม
โอ้ยหาลักนึง
โว้ยใกล้ๆเห็นบ่นี่นะโอ้
<laughs>
ว่าเด้
โห
เตียวไก่นะ
บ่ได้ ฮอดช้ำแย่แล้วโป้งก็เลี้ยวไปเลย
พอเทื่อเลย
ฮอดเฮือนรถ
โอ้
อยู่แคมทางเฮือนข้อยก็
ใกล้นี่เนาะ ไปที่ปูนนี่ไกลกว่าอีกเลย
แม่น
โอ้
บ่ข้อยก็แม่นอยู่มันก็บ่มีเวลามาเมื่อแหละเนาะในอย่างกับพาหนะเฮาก็
อ๋อ อ่าแม่นแม่น
ต้องเมื่อเมื่อรถสายทางเนาะเทื่อก็นอกจากมีเวียกมีงานนอกจากได้เมื่อ
อ่าอ่า
ก็เลยกลายเป็นขี้คร้านเนาะ
โดยเรียกจำเป็น
โอ้ย
อื
แม่นมีจำเป็นอย่างเมื่อ
อะไรก็ได้
ม
เพิ่นก็อยู่ในบ้านในเมืองเพิ่นก็ครอบครัวก็อยู่ดีมีแฮงอยู่หั้นนะทั้งพ่อทั้งแม่ก็เอาโทรเมื่ออยู่
อื มก็เฮาเฮาเฮาก็โทรเช็คโทรถามอยู่
โทรเช็คโทรหยังดูแต่ว่าให้เมื่อแบบว่า เห็นโตแบบว่า แบบว่าหลายปียังบ่ได้เมื่อหั้นนะเนาะความหมายก็
อื ม
ถ้าคลิปนี้ว่าทางบ่เตียงว่าสิลงเมื่อทางสาละวันโอ้ยทางบุญก็ ว่าจะมาถามอีกเทื่อนึงหั้นนะพอดีมีโอกาสนี่ก็อยาก
ก็ได้โอกาส
เอาเป็นไปได้ก็อยากเมื่อนำเด้เนาะอยากแจมนำอยู่
อยากเจียมๆนั่นเนาะ ได้แล้วข่อยก็เฮงเฮงเฮงคักแล้วคนพื้นที่ไปนำ
เนาะ
อืมมันจึงจะง่ายติ
ข่อยข่อยโดยเฮงย่านเจ้าถิ่นอยู่ลงไปบ่จักไผเนาะ
เนาะ
ว่า
แรงเด้อติ
อ๋อ
โอ้ยซะสิเมื่อปรึกษาเมียก่อนเด้อซะเนาะ
อ๋อ ไปมันจะไปนำไม่คักแล้วบุญเด้อ
อุ่นใจ
มาปรึกษาเมียก่อนซะ
อ่า
อุ่นใจได้คำเจ้าถิ่นลงน่ะ
อืม โดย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 
ยันเมียบ่ให้ไปสิบ่
บอกก็บอกคนก่อนให้ให้ไปคนให้ไปอยู่เฮาสิเมื่อ
อ๋อ
จากเมื่อเยี่ยมครอบครัวเลยหั่นนะเนาะ
เยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เนาะ
อืมแม่นแหละบ่ได้เมื่อหลายชาติหลายปี
นี่ทั้งพ่อเพิ่นก็ เฒ่าพ่อเพิ่นก็เฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย อ่า
มีหยังกินแน่อยู่บ้านเจ้าน่ะ
เออถามมันก่อนได้หน้าแล้งจังซี่
ก็ว่าแบบซี่เราได้เหมือน <laughs> ทางนี้เหมือน
เออ
ชาเฮือนข่อยอยู่ปัจจุบันบ่มี
เออ
แบบว่ามัน
อ๋อ
มีแต่พี่อ้ายข่อยกับหลาน
มึงม่วงมึงมันบ่มีบ่
ม่วงมันมีอยู่
เออกินส้มกินเชลนี่ยังจะกินเบิดนะ
อืมใครอยู่ซั่น
อ่าแต่ว่าต้องเมื่อเฮือนพ่อข่อยพู้นแหล้ว
เนาะ
เอ้า
เอาได้ไดอันนี้
เอาว่าปัจจุบันนี่เฮือนข่อยอยู่ปัจจุบันบ่มีคนอยู่ แบบว่าแบบว่าคนที่อยู่ดูแลปักหลักอยู่ในเฮือนบ่มี
เอาบ่เฮือนมีเฮือนห้างบ่
บ่มี
สิว่าเฮือนห้างก็แม่นบ่มีคนอยู่
เอาแล้วบัดบัด
แล้วพี่อ้ายข่อยกับหลานข่อยน่ะอยู่นะ
แนวใดเด้บัดนี้
อ๋
ว่าเท่านั้นครอบครัวที่อยู่ในเฮือนตอนนี้นะ
เงินงำแท้
อ อ๋อบอกไงเฮือนนี่บ่มีคนอยู่
แม่น
แล้วว่าไงว่าคือคือเฮานี่ทั่วไปก็คือเฮือนในข่อยไปซี่เหรอประมาณนี้บ่
แม่นแม่นแม่น
แล้วแบบแบบบัดสิอยู่แท้แต่ไปอยู่ไร่อยู่นาพุ่น
เก้า
มาอยู่หน้าพู
ไปนอนอยู่นาประจำเลย
แม่น
เออแต่อยู่นาพุ่นน่ะมีม่วงมันน่ะ
มีมะขามมะเขิม
จนเดี๋ยวนี้มันเดือนเดือนชามเดือนชีมันงิ้ว <laughs> มันงิ้วอ่อน ตามมันงิ้วเลย
เนาะ
มันสิแก่ไปแล้ว
เริ่มแก่แล้ว
สิแก้แล้วบ่
แก่แล้ว
แก่แล้ว
เออโอ้ย
มีได้พอแล้วทั้ง
บ่เป็นหยังกินได้มัน เออ
หน้าเต่าพ่อเพิ่นมีอยู่น้องปูน้องปลาก็มีอยู่
ในชุกก็ดิ
อ๋อ
โอ้ต้มปลาจนน้ำต้นแล้วนี่
งงปลา ข่อย ยอมได้ก็ให้ข่อยล่าข่อยบ่ล่าได้แบบนี้
เอ
บอกก็สิ
อ่า
อย่านเด้เนาะ
ไปก็กาเกียมให้เพิ่นกาเกียมให้ทานแล้วเนาะ
อ่า
อ่าโอ้ยฟังเบิ่งฟังเบิ่งเนาะว่าเพิ่นก็ยังบ่ได้คำให้คำตอบว่าสิได้ไปหรือบ่ไปหั้นนะ
อืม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 
ต้องปรึกษาทางครอบครัวเบิ่งก่อนทางเมียทางหยังเบิ่งก่อนแล้วก็เบิ่งงานการก่อนหั้นนะเนาะ
อืม โดยโดย
ก็ถ้าว่าเฮาเคลียร์เฮาสิ
อืม
ก็จะได้
แม่นแม่น
อยากไปน้ำอยู่เนาะอยากไปน้ำอยากไปน้ำเพราะว่า
โดย
มันเป็นบ้านของบุญเองถือโอกาสทางบ่เตียงอยากเมื่อ
อ่า
ตามหาทางพ่อประตูนเลย
แม่นโหตูนแล้วก็บ้านเจ้ามาอยู่หันพร้อมเนาะ
บ่บุญก็อยากไปหาพ่อ อยู่หันพ่อมานะพี่น้องเอ้ย
อ่า
มันก็เลยหาโอกาสแบบนี้ยากได้
โอ้
ยากนะ
เนาะ
ยแม่นแล้วบ่บุญ
ยาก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 อ่าซึ่ง
แม่น
เทียบสิเป็นไปได้ยากเลยแหละเราก็บ่คิดว่า
เนาะ
โดย
เราสิไปอยู่หันเนาะ
แม่น
อ่าพี่น้องเอ้ยก็บ่ใกล้บ่ไกล
อ๋อ เออ
อ่าแต่อยู่ในเขตเมืองคงก็ใกล้ๆบ้านเจ้าเนาะ
แม่นใกล้ๆเองนะ
อ่า
คอยกามาตลาดมาตลาดเมืองคงนั่น
อื
อ่าปิ้งไก่นะปง
ม
ปิ้งไก่น้ำปงเหล่าขาวเมืองคงระวงสารวัตรกับม่วนอยู่หัน
อย่างนั้นยกชวดน้ำชวดอย่างนั้นบ่
บ่
อ่าเกี่ยวอยู่หั่นนะบ่
พี่น้องเอ้ย เกี่ย
เที่ยวอยู่แต่สาละวันบ่
บ่ได้เฮ็ดหยังนะข่อยเนาะ
โอ้ย
โอ้ยแซ่บเลย
เออ
เออ
อ่า
ไปปลาเค้กกี่แกป้าข่อยบี้กินในรถเลย
อืม
บ่
ปิ้งไก่นะปง
บ่ได้ฮอดใจอยู่
อืม
อืม
โดยโดยโดย
มันเป็นซีนหลายเด้ไก่สามสาสามสาย
สามสาย
สามสายพันธุ์
อ่า อ่า
แต่ข้าวขอจังน้อยน่ะ มีแต่ไก่ลาดบ่ได้
อ่า
เพราะว่า
มันนี่พัฒนาเลยเนาะ
พัฒนาแล้วเพิ่นแบบ
เพิ่มมาอีก
มันอยากเขาเอาไก่อื่นมาขายนำในหานาก็เลยอันนี้
อืม
แต่อยู่อยู่อยู่ชิโน่เขายังล้านล้วนอยู่เนาะ
แม่น
นั่น
ยังยังผสมบ่ได้อยู่
เพิ่นเพิ่นก็บอกนะ
แม่น
อ่า
ถ้าว่าอันนั้น
กำไก่พันธุ์นี่
เอามา เอามาผลมันสิเสียลูกค้าเพิ่นว่า
แนวมันแหละ
เสียลูกค้าเสียชื่อเสียหยังแล้วก็
เสียชื่อพร้อมแล้ว
ผู้อันนี้เพิ่นบ่ให้ขายพร้อมได้
อืม
อ่าเพิ่นเพิ่นแบบว่าคล้ายว่าอนุรักษ์ไว้เลยนะ
โดยโดย
เอามากินปิ้งไก่ชิโน่ต้องต้อง
โดย ต้องได้กินร้อย
ต้องดีต้องคัก
โดยโดย
นะถ้าเอาอย่างอื่นมาขายก็บ่ได้เห็นบ่
อืม
แม่น
อืมเจ้าสิเอาปิ้งหมูปิ้งมัดมาย่างนะหั่นก็มันก็
กินอีก
มันก็เป็นมันผิดแผกไป
อืม
โอเคโอเคใส่ไม่แต่ว่าตามมันก่อนเดี๋ยวบ่วุ่นไปเบิ่งถามทางครอบครัวเบิ่งก่อนเนาะ
อืมแมลงเนาะแมลงเนาะ
แรงเด้อ
บ่แรง จะได้ก็สิติ่งบอกเด้อ
อืม อ่าซิกแซกมา
โดย บอกเด้อ
มื้อตอนเช้าได้คำตอบเนาะ
ได้ได้
ก็บ่ได้ไปเช้าปานใดติเนาะ
บอยเจ้าก็ฮู้อยู่ขอยเออบ่บุญเด้
เช้าเจ้าก็สิบสองโมงบ่
ตื่นสวยนะจักหน้อย
สิบโมงอ่าประมาณนี้สิบโมงสิบเอ็ดโมงพุ่นแหละ
สิบโมงเนาะ เด้อๆโอ้ยหาโอกาสได้นี่ยากเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืมบ่ยากได้
โดย
ไปนอนมื้อการพาก่อนมื้อแลงนี่
อ่า
เนาะ
โอเคโอเค
โดยโดยโดยเอาซะโอเคเนาะ
พอดีเลยไปเบิ่งนี่
โดยโดยโดย
โดย
อ่าเป็นจังไดอยู่สารวัน
เดี๋ยวพาบ่เตียงไป
เนาะ
เบิ่งสารวันก่อน
พาเที่ยวเด้อ
อ่า
ถ้าว่ามีเจ้าถิ่นเนี่ยบ่กล้าไปได้
อ้าวมันมะ
ยากไปยาก
ของหลายได้เท่านั้นไหน
หาก
น่ะเป็นไงวะ
อ่ามันก็เฮาบ่กล้าชุกลอกชิเล็กเนาะ
หนังคุ้ยบ่
อ่า
ทางขั้วเชียก็ต้องอยู่ได้
อ๋อข่อยข่อยเคยไปถ่ายคลิปชุดนึงไหน
อืม
บ้านนี่ช่างก็ข่อยลืมเลย
ที่จะไปที่นึงอะบ่
อ๋อตะกี้ฮะจะจักบ่
อ่า แถวเมืองนครเพ็งจะไปน่ะ
อ๋อข่อยถ่ายคลิปชุดนึงไหน
อืม บ่แถวนั้นได้
หากยังหากหากยังมาฮอดนะปงซ้ำเนาะ
ฮะ
ต่อไปแถวนี้เนาะนครเพ็งแถว แถวบ้านพ่อน้องผ้าเพิ่นนี่นะลงไป
บ่
แต่มันขึ้นกับแขวงสารวันนครเพ็ง
เราเมืองนครเพ็ง
อ่า
จะขึ้นแข่งสารวัตรอยู่สิบ่
ทำพวง
บ่ข่อยถ่ายคลิปตะกี้รู้สึกว่าไกลอยู่นะนะปง
ไกลอยู่บ่
ไกลอยู่เลย
เออ
ไกลอยู่ไกลอยู่
ขายบ่
ไกลอยู่จักหน่อยอยู่
อืม
อ๋อข่อยไปถ่ายข่อยเอาปลากระป๋องไปให้เพิ่นได้เพิ่น บอกว่ามีครอบครัวหนึ่งทุกข์ยากอะนะ
อืม
จะได้เข้าไปเบิ่ง
คือเก่าน่ะแม่
โดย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 เฮ็ดอยู่ตอนนั้นเอาเตียงลงไป
อืม แล้วก็เบาชิ้นน้อยเอาเครื่องไปให้
โอ้คันคอได้กว่า
อืม
ดังๆอะไร
โดยโดยโดย
อืม
เอาไปอยู่บ่บุ รู้ว่าบ่ได้ไป
ยังว่าบ่ได้ติดตามเบิ่งเป็นปีแล้วเนาะ
จักข่อยบ่จื้อ เพราะว่าเฮ็ด เป็นปีแล้วเพราะว่า
ปีแล้ว
เห็นแล้วบอกว่าผู้ใหญ่เพิ่นเห็นในคลิปก็เลยเพิ่นอยากช่วยแต่เราชวนข่อยลงอยู่
เคยไปแล้วบ่
เออยังบ่ได้ไปแล้วเราเปลี่ยนเคสใหม่เลยบ่
อืม
แม่น
โดยโดย
โอ้ยน้ำ
เอาจะโอเคเนาะบ่เตียงเนาะเนี่ยจะได้จังว่ากันมื้ออื่นเนาะ
ไปซะนะโดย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  บืนเด้อเจอกันพี่น้องอยู่
โดยโดยขอบคุณตัดสินใจก่อน
เมืองคง
เลยเลย
โดย
ภาคใต้นะ ลงใต้บืนนี่
ชีแข้งภาคใต้พี่น้องเอ้ย
ที่แข่งใต้
แข็งแน่ๆ
เอาปากเซอัตตปือ จำปาสักสาละวัน
เออ
ไปฮอดอัตตปือพุ
จำปาสักกับอันเดียวกันนะว่ากับปากชี
แม่นอันเดียวกันอยู่
เออ <laughs> สิบ่ใช่ ปากชีเป็นเมืองนะวะเออบ่บุญ
ไปซะเนาะขอบใจได้บ่เตียงเนาะเดี๋ยวบุญ้สิได้เอา
โอ ย
เอา
สบายดี
อันนั้นก่อน
บ่ลงเลยบ่
เอาลงเลยบ่ซะ
เอา
มาซะเอาเอาฝากฝากฝากบ่เตียงซะมา
มา ใส่ต่อคนหลายๆนะ
เออโอเคโอเค
เจ้า บ่จักอีหลีนี่
เอามาเฮ็ดได้ไดนี่นะ ไม่สร้างนั่งบ่
ไม่ช่างนั่ง นี่แหละบ่นั่งกินข้าวกินน้ำ
โอ้มันก็คักแล้วใช่นะ
เออ
อ่า
อะไรทีมงานมาล่ะ
เท่าไรเดี๋ยวนี้บ่บุญ
เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นเห็นอยู่มื้อนั้นทั้งทีมงานเฮาไปนั่งอยู่หลังห้องน้ำอะนะ
อ๋อ
มันมีบ่นั่งบนเช้าผมก็เลยว่าโอ้ยว่ะ ไปทางไหน
อ่า
ไปนี่บ่
ฮะ
ไปนี่บ่
ไอ้บ่ตู้เนี่ยยังบ่ได้เช้าบ่เป็นวัดน่ะ
ยังนะเสียงที่เห็นที่ได้ยิน
ยิงลงไปช้ำพุ่นแหละอยู่สารวันพุ่นแหละบืนนี่
เดี๋ยวลงไปขึ้นอยู่
แต่คืนว่า
อ่า
เออ
เออจะติดมาแต่คุณบ่
ขอค่อยบ่บ่อันแข็งแรงว่าพุ่นแต่ก็เริ่มเมื่อยได้หน่อยนึง
เอาไป
โควิดนะเจ้านี่โควิดเนี่ย
โควิดปากชี
โควิดปักเจ้บ่
โอ้ยตาย
หายครับ
ไปไปนะไปเนาะ ไปแล้วเนาะ
ผมผู้ผมผู้
ให้ผมบ่
ผู้สาดน้องเนาะ
คักแล้วบัดนี่
สร้างรีมันก่อน สร้างรีมัน มันอยู่มันเช่าอยู่
กินข้าวเว้น
ไปขึ้นนี่เลยบ่
เอา เอาเอาเอาโอ้โอ้ โอ้
ยัง
ยังนะ
โอ้ยคันไม่ง่ายลิ้นใช่ลูก
<laughs>
ใช่นี่
นี่นี่ใช่กับว่าบวกกันที่
ใช่ก็บอกก็อย่างนี้
โอ้ย คักเอ้ยดิ
อ่าโดยโดยโดย
โดย
เนาะใจบ่เตียงอะไรเนาะ
เอามาบุญโดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย
พอได้มันอยู่บนเช้าอยู่แล้วทีมงานเอามาพอได้นั่งแน่
คืออยู่นะ
เมื่อไหร่เห็นนั่งอยู่พุ่นเพิ่นว่าเนาะโอ้ยไปนั่งเฝ้า
กินหุยหุย
ของของของลูกเฮิมเพิ่นว่า
<laughs> มัน มันเอาซุ่มข่อย
บ่เปิดชิงบ่
เอ้า เปิดชิงละ
อันนั้นมื้อน่ะ
คนจุกกุ้มอยู่นะ
ลูกเดียวเปิดทิ้ง
โอ้ย
เปิดโฟ
วันนั้นนั่งกินข้าวเสือได้มื้อนั้นเนาะ
อันน่ะใครเดี๋ยวนี้จะชื่อเดินขึ้นแล้วบ่เขาชื่อที่
สองแสนห้า
อันนี้สองแสนสองแสนห้า
เส้นห้า
เขาขึ้นแล้วเขาชื่อชงเชนช้า
เพิ่นเอิ้นสอง เอิ้นสองแสนหกคน
อ๋อเขาชื่อกี้ชงเชนช้า
แสนหก อืม
ขึ้นแล้ว มันก็ตาม
แต่ว่าต้อง
ตามสภาพ
นั่งนั่งต้อง เพิ่นแบบบ่ได้คัดเนาะ
ธรรมดาอยู่ได้พี่น้องคำว่าได้
ต้องระวัง
สี่ร้อยกว่าบาทเนาะ
งาน
พี่น้องเอ้ยก็ ถือว่าธรรมดาอยู่ผู้เพิ่นสิเฮ็ดได้เพิ่นสิหาไม้มานี่ก็
เลย
แม่น
งานแม่น
มันก็ทนอยู่ได้
เพิ่นอยู่
แต่เตียงก็ชื่อไปให้หลายเฮือนกับเพิ่นสิเพสิพังก็บ่ง่าย คักอยู่คักอยู่
งานอยู่
ซื้อไปเฮือนเดินเฮือนนอนเว้น
อืมครับอยู่เนาะ อืม อ้าว ไม่บ่พอเนาะ
บ่พอ
โอ้
ลงนี่นะอินโดดลงบ่นี่
ฮะ
ลงแล้วบ่นี่
เป็นช่างตาพี่นี่เนาะ
เออ
ยังอีกครึ่งหนึ่งบ่ได้พี่น้องเลยเนาะยังบ่พออยู่
เอาบ่เอาบ่สาด
เกิดลูกพี่เชียร์นี่
เอาบ่สาด
อืม ลงบ่ได้บาทนี่
บ่บ่ตอกจะพุ่นใครอยู่น่ะบ่ดี ตอกจะพุ่นว่าพี่ชุดนี่ลงดินชายนี่ใครอยู่
เห็นหัวชักกระเทียมลงไปยังล่ะตา
น้ำป่วยบ่
เป็นเฮานี่เฮาเขามาขึ้นอยู่เทิงเฮากล้าอะไรจำนี่น่ะ
อืม
เกิดลูกคือว่างนี่บ่
อยู่ใกล้ตอดอึ้ง
โดยโดยโดยโอเคซะเนาะ
ยื่นขึ้นยื่นขึ้น
คุณก็จะได้
ไปป้าเด้อไปป้าเด้อบ่บุญเด้อ
โดยโดยโดยเนาะขอบใจหลายคืนยังว่า
โดย
โดย
ไปหาชดร้อนๆลวกปากที่บาทก่อน
กันเนาะ
เนาะ
อืม
กาเชื่อก่อนค่อย
อืม
เอาจังใดก็แจ้งข่าวมาเด้อบืนเด้อ
<laughs> โดยโดยโอ้อยากลงไปน้ำอยู่พี่น้องเลย
เออคุยเบิ่งกับเมียก็ได้ยันว่า เออขอนึกว่าก็ได้มีโอกาสแล้วก็
ขอเงินเมียไปเสียค่าห้องอีกแล้วก่อยบาทนี่เนาะ
เอ้าช่างว่าแท้
ขอขอยังมึนขอขอได้ขอเงินเมียนะ
เออ
ขอเงินเมีย
อ่าแต่เรื่องไปนี่
โอ้เมียนะ
เออ
ก็คือไปได้แต่
ไปได้อยู่
ไปไปนำเป็นเนาะ
ว่าเงินมันอยู่นำเมีย
เงินอยู่ในเมียหะนะ
อ่าต้องแบบนั้น
อืม ไอ้
มีคน
ใกล้ลายอยู่บ่อยู่นาย่าเจ้าน่ะ
หลายอยู่
หลายไกลๆเพิ่นเนาะ
เอ้ยพอดีฉัน
อืม
หลายไก่เพิ่นแล้ว
ชื่อเก่านะ
โอ้ยืมก้อนมาเลยนี่
<laughs>
ยืมก้อนวันนี้เอาไปขายได้เงินจึงว่า
โอ้โดยโดยโดย ไปซะเนาะ
ให้ไว้
โอ้
ลาพี่ลาน้องกับบ้านนี่พี่น้องเลยเนาะ
ยสบายดี
โดย
ไปไปไป
โดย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 
สบายดีเด้
สบายดีเด้
อ
ไปคือกันบ่เจ้ากับไป
อ
ไปอยู่
หาไอ้ เรียบร้อยมาให้สร้างรีเพิ่นก่อนเนาะเพิ่นเพิ่นคล่องเพิ่นแคล่วเนาะ
โดย สวัสด
สวัสีดีเด้อพี่น้องเอ้ย
โดย
ไปพี่น้องเอ้ยทางบ่าวเตียงก็สิไป หากินข้าวกินน้ำแล้วเพิ่นว่าเนาะหาสดฮอดก่อน อันนี้ก็จะเอา เครื่องดื่มมาให้ทางสร้างมันก่อนเนาะพอได้มีแห้งเห็นเลยจอดจอดคือสิบ่มีแห้งแท้นี่เอาเอาสามร้อยโลดนี่
จำได้ป่ะ
บ่ต้องเอาร้อยห้าสิบนี่ เอาสามร้อยโลดเนาะ
ขอบใจขอบใจ
โดย
อยู่นี่เอง
โอ้สร้างรีเพิ่นก็ไปเข้าห้องน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย
เขาคนไปหาเอาตะปู
หาตะปูป่ะ
โดย
อ๋อเนาะ เสบียงเพิ่นเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย
นั่นบ่บ่เตียงมาซื้อมาให้นะ
หัวบางแตงเมื่อวานนี่มาบุญมาส้นโฮมนี่แหละเมื่อวานนี่นะ
อ๋อ
<laughs> มาบัดนี้มามีโฮมเรียบร้อยบัดนี้เนาะ
โดยมีเพิ่ม
ทางบ่าวเตียงเพิ่นสั่งซื้อสังกะสีมาเติมเนาะ
โดย
อืมหนักตัดออกเนาะเนาะ
ตัดออก
มันยาวโหดเนาะ
โดยเพิ่นเพิ่นเอาตามหลังสิบ่าวเว้ย
เอ่อตามสังกะสีพอจะมันก็เกินเดินคือเก่ามันบ่งามเนาะ
โดย โดย
อืมโดยโดย
อันนี้ก็ให้เพิ่นซื้อมา สิบสามคนแล้ว หล่นแล้วเอามาบ่ได้แล้วเสียเอาช่องสัวได้บัดนี้
อืมเอาสองชัวเอา
แล้วว่ามุ้งชัวนี่ก่อนแล้วว่ะ
พอบ่สังกะสีนี่
บ่พอดอก
บ่พอบ่ อืม ไม่ก็บ่พอพี่น้องเอ้ย
ซื้อมาเจ้าเอ็ด
อืม นี่อีกจักแผ่นนี่แผ่นนี่เนาะ
ขาดอีกเก้ามั้ง
นี่อีกเก้าแผ่นเนาะ อืม เก้าแผ่นแผ่นละแสน
อ๋อแผ่นละแสนบ่
แม่น ให้เราคนซื้อแผ่นละแสนมันเป็นไม้นี่ไม้ดีเลยได้ คือไม้นี่ไม้
ไม่งามอยู่น่ะ
ไม้ร้อยเลยได้ อ่า พี่น้องเอ้ยเอาบ่พอก็ดีกว่าบ่มีพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ก็ได้อะไรเด้มาเติมกันทั้งบ่เตียงมากับสังกะสีอาวุธกับไม้ ราคาสร้างเบาดีไอ้เบาเพิ่มเนาะ เอาๆพี่น้องเอ้ยจังได้กะ อ่าดีมุกดีใจน้ำน้องเพิ่นเนาะอ่าแล้วก็ทีมงานเฮามาสมทบช่วยเหลือแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะกับพี่พี่น้องว่านะทีมงานเฮาบ่ปะบ่ถิ่มเนาะ อ่า โอ้ยคลิปนี้ก็บ่ผิดบ่ถูกเด้อพี่น้องเด้อตื่นเต้นเมื่อกี้เนาะ อ่าเว้าลิ้นรัวๆแน่ขอโทษขออภัย เนาะเพราะว่าทั้งหมด ทูทั้งหมดเตียงว่าสิไป เอ่อ สาละวันพี่น้องเอ้ยอ่าภาคภาคใต้มื้ออื่นนี่เนาะโอ้ยพระคุณก็ มีโอกาสแบบนี้ก็อยาก ติดรถติดล่างเมื่อนำบ่เตียงทองเพิ่นเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ เห็นได้บัดนี้ต้องไปถามทั้งปรึกษาทั้งครอบครัวเบิ่งก่อน อ่าเพราะว่าอยากเมื่อเยี่ยม อ่าทั้งพ่อเลยหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าพ่อบ่บุญก็บ่ได้เมื่อเยี่ยมหลายปีแล้วตั้งแต่เอื้อยเสียมาก็ เกือบเข้า ห้าปีแล้วบ่จักพี่น้องเอ้ยเนาะบ่บุญก็จำบ่ได้เพราะว่าบ่ได้เมื่อแต่โดนเลย เลยอยากเมื่อเบิ่งเนาะมาเยี่ยมมายามทั้งครอบทั้งครัวพี่น้องเอ้ย แต่ว่าจะเคลียร์งานทางนี้ก่อนเนาะ อืม ก็คือสิมาเมื่อทันอยู่เพราะว่าสิขึ้นเหนือวันที่สิบเก้าเนาะลงไปก็สิ คืนสองคืนบ่หรือว่าจังใดพี่น้องก็เบิ่งตัวจริงก่อนทำมาเตียงก็ยังบ่ฮู้ว่าสิบ่ได้ บ่มีกำหนดหั้นนะพี่น้องเพราะว่าเฮาตามหาพอบ่ตูนเพิ่นก็ เนาะบ่บ่ฮู้จุดหมายปลายทาง อ่าบ่ฮู้ฮู้อยู่อยู่บ้านแต่ว่า บ่ฮู้สิพ้อหรือบ่พ้อหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะก็เว้าบ่ได้เนาะ โดยๆโอเคสำหรับพี่น้องบุญก็จะได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อเนาะพี่น้องเอ้ยอย่างไรก็ฝากติดตามรับชม อ่า ครอบครัวน้องสมโอต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะว่าจะเป็นแนวใดแน่เนาะ มือใดสิใหญ่มาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าไปก่อนพี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้อคลิปนี้ไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเบิดสุขสุขคนเด้อ